สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆชาว Facebook Fanpage ทุกท่านครับ เดี๋ยวพามาชมอีแต๋นคันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ครับ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ปีนี้ครับ เมื่อก่อนนี่เป็น ตอนใส่เครื่องคูโบต้านี่เป็นความหวังของบ้านเลยครับคันนี้ เกียร์สองลูกครับ ก็ยังมี super slow อยู่ครับ11ดูแบบท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ไม่มีปัญหากับการขับเร็วนะครับ เกียร์สองลูกก็ปกติครับ FC ท่านใดอยากใช้เกียร์สองลูกก็ได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ใช้เกียร์ลูกสองแบบใหญ่ๆหน่อยครับ ลูกหน้าเราก็ใช้ลูกเดิมครับแต่ลูกสองเราก็ หาเกียร์ ยี่ห้อไหนที่มันใหญ่หน่อย เกียร์สายครับอย่างเช่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้อโอ้ยกล้อยกล้อโอ้ยอย่างเช่นเกียร์โตโยต้าครับโตโยต้า BU 85อะไรพวกนี้ใหญ่ๆหน่อย โอ้มีหอนด้วย โอ้โหยกล้อ เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ตามไปครับ โอ้หนักหลังครับ โอ้ มันเป็นดินทรายอ่ะมอไซค์ขับยากอ่ะ ก็คันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับขับดินทรายครับ แต่ว่ามีคันอีแต๋นข้างหน้านะ ไม่รู้จะติดทรายหรือฟรีทรายหรือเปล่านะเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ โอ้ถึงใส่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็หนักอยู่นะ ก็ทางโรงงานหรือทางไหนไม่รู้ว่าเขาสั่งห้ามไม่ให้ใส่เยอะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของคนขับครับผม โอ้ โอ้เอียงเอียง โอ้ อย่าลืมนะว่าล้อหลังไม่มีแหนบครับ มันเอียงก็ ล้อมันแข็งมันก็ ไม่เอียงมากหรอกเพราะว่าล้อหลังไม่มีแหนบมันไม่แข็งมันแข็ง โอ้ตลบเลยโอ้ โอ้ โอ้ ไอ้คัน อีแตนไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้ากำลังแบบ หักโค้งเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นโค้งหักศอกครับ เอ้ย เดี๋ยวจะไม่ต้องไปช่วยดันคันอีแตนข้างหน้าด้วย โอ้ โอ้โห ยวบยาบยวบยาบเลย ยังไม่หมดนะครับเจ้านี้เพราะว่า แต่ว่ายังไม่ได้ตัดครับ โอ้ ไอ้เครื่องคูโบต้ายินได้ยินเสียงถึงดังถึงนี่เลยครับลั่นเลย ตรงช่วงนั้นจะเป็นทรายค่อนข้างจะ เยอะอยู่ครับ ปุ๊บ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  โอ้โหเอียง เอียง โอ้ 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 โอ้ย ทางคับแคบครับก็ต้องใช้บริการ อีแต๋นซิ่งครับ ทางก็พอดีกับรถกระบะเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยจะให้10 ล้อเข้ามาขนได้ยังไง โอ้ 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 มี FC คอมเมนต์ว่าทำไมไม่ใช้10 ล้อขน ก็ดูทางเข้าอ่ะมันแค่เนี้ยให้10 ล้อเข้ามาได้ไง <laughs> โอ้ โอ้ โอ้สายครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงน่าจะเป็นเสียงตรงนี้แหละ อีแตนน่ะได้ยินเสียงลั่นเลย ไปแล้วเด้อ หายเงียบเลย ดูครับป่านี่ก็ ปลูกมันกันหมดแล้วครับ มีเจ้าของหมดแล้ว ตอนแรกก็เป็นป่าไม่มีเจ้าของแต่ตอนนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้ว ขับรถมือเดียวครับ จะกด หยุดคลิปก็ไม่ได้ครับก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ โอ้เดี๋ยวไปถึงลูกรังกันครับ โอ้ ไปก่อน โอ้ เดี๋ยวรถกระบะคันนี้ให้มาก่อนครับ